บทที่ 24 พบหน้าพรตเฒ่า แสงอาทิตย์ชิวเทียนอบอุ่นและแจ่มใส ท้องฟ้าสีครามสดใส ประดับด้วยเมฆขาวลายย่อม ม่านฟ้าสีครามย้อมไว้ด้วยความขาว ทั้งสวยงามทั้งสูงสง่า สร้างความปลอดโปร่งใจแก่ผู้คน จีช่วยเฮา ยมบาลชีวิตใหม่จ้อตัง และเจ้าทรงพลังกิมโน้มหง ควบม้าลงจากภูเขาโดดทนงอย่างเงียบเชียบ เกรงว่านักสู้พรรคไผ่สันโดษส่วนใหญ่คงไม่ทราบว่า ผู้นำของพวกมันไม่อยู่บนเขาโดดทนงแล้ว ยามนี้เกือกม้าทั้ง12ข้างตะกุยใส่พื้น ตะกุยพงคลีคละคลุ้ง ทอดทิ้งภูเขาโดดทนงไว้ด้านหลัง30กว่าลี้ ม้าพ่วงผีควบขับเร็วยิ่งเสียงฝีเท้าม้าเร่งร้อนดุจเสียงย่ำเพรี แฝงไว้ด้วยกลิ่นอายการฆ่าฟัน กิมโนฮงเหลียวมองบ้านเก่าบนภูเขาแวบหนึ่งแยกเขี้ยวหัวเราะ กล่าวว่า พี่ใหญ่ชั่วพริบตาพวกเราก็จากมาไกลโข หากควบขับเช่นนี้ประมาณ3 วัน 5 วันก็บรรลุถึงซาเตาเกียแล้ว กีช่วยเฮายิ้มด้วยความเยือกเย็นกล่าวว่า เกรงว่าไม่เร็วปานนั้น จ้อตังก็ร้องดังๆว่า หากคิดบรรลุถึงภายใน3 วัน 5 วัน ต้องควบขับทั้งกลางวันกลางคืนไม่หลับไม่นอน เล่ากิมคาดว่าเจ้าไม่ได้ลงจากเขาเกิน20 ลี้ กระทั่งทิศตะวันออกตกเหนือใต้ก็จำแนกไม่ถูกหน้าหัวร่อเราไปครึ่งซีกโลก มีที่ใดที่ไม่รู้จักซาเตาเกี้ยอยู่ที่ขอบฟ้าหรือ ฮ่าฮ่า เราไปยังซาเตาเกี้ย ทั้งสิ้น4 ครั้ง สมควรเดินทางอย่างไร เราทราบกระจ่างกว่าเจ้าอีก กิมโนหง ยืดอกบนหลังม้ากล่าวว่า เราก็เคยไป อย่างนั้นจะบอกต่อเรา ซาเตาเกี้ยเป็นสถานที่อย่างไร มีที่ท่องเที่ยวอันใดหรือ เราจำไม่ได้แล้วตอนนั้นเราอายุเพียง 7-8 ขวบ บิดาเรานำพาเราไป ท่านผู้เฒ่าเป็นคนขายผ้าแพรพันเร่ร่อน จ้อตังหัวเราะดังๆออกมากล่าวว่า เด็กร้ายกาจ ตอนที่บิดาเจ้านำเจ้าไปเกรงว่าเจ้ามีเพียงไม่รู้ความ บิดาเจ้ายังต้องคอยดูแลเจ้าถ่ายปัสสาวะ ให้เราอายุ5 ขวบก็ปัสสาวะเองได้ จ้อตังพอฟังถึงกับหัวร่องงองายแทบพลัดตกลงจากหลังม้า จีโชยเฮาที่ล่วงหน้าไประยะหนึ่ง ต้องเหลียวหน้ามาตำหนิอย่างยิ้มแย้มกล่าวเลวไหลวุ่นวายอันใด คนทั้งสองอายุรวมกันได้ 70-80 ปี ยังคล้ายเด็กทารก จ้อตังชะงักเสียงหัวเราะอย่างยากเย็นกล่าวว่า พี่ใหญ่เล่ากินเป็นตัวโง่งมจริงๆกิมโนฮงไม่แยแสสนใจมันกล่าวกับจีโชยเฮาว่า พี่ใหญ่พวกเราเมื่อถึงซาเตาเกี้ยจะเคลื่อนไหวอย่างไร ท่านใช่กำหนดแน่นอนหรือไม่ จีโชยเฮากล่าวเสียงราบเรียบ เราคาดคิดเช่นนี้ เมื่อถึงซาเตาเกี้ย พวกเราจะไม่เข้าเมืองหากแต่มุ่งสู่ภูเขาแปะจั่วซัว ขึ้นสู่ตำแหน่งตำหนักถามใจ เจ้ากับจ้อชังซุ่มอยู่เบื้องนอกเราเข้าไปเจรจากับนักพรตก่อเยียว หากเจรจาเป็นผลสำเร็จก็ประเสริฐไม่เช่นนั้น พี่ใหญ่จะจัดการมันหรือ จีช่วยเฮาพงศีรษะรับอย่างเย็นชา จ้อตังสอดคำขึ้น ในความเห็นเรา คงต้องลงไม้ลงมือมากกว่า หากท่านเข้าไปก่อนเกิดการต่อสู้ขึ้น เรากับเล่ากิมซ่อนตัวอยู่เบื้องนอกพอได้ยินเสียงโถมเข้าไปช่วยเหลือท่าน เกรงว่าไม่ทันการ จีโชยเฮากล่าวว่าในความเห็นเจ้าเล่า มิสู้ลงมือโดยพร้อมเพรียง จีโชยเฮายิ้มอย่างประหลาดพิกลกล่าวว่า เช่นนี้เป็นว่าเราลงมือต่อพรตโฉดนั้นคนเดียวต้องพ่ายแพ้หรือ ไม่เราไม่ได้หมายความเช่นนั้น เราห่วงใยสุขภาพร่างกายของพี่ใหญ่ ท่านยังไม่ทุเลาหายดี นักพรตก่อเยียวกลับเป็นตัวประหลาดที่ยากต่อแยต่อให้พี่ใหญ่มีฝีมือกล้าแข็งกว่ามัน ก็มิอาจไม่ระวังป้องกัน สมควรจู่โจมประสบผลในคราเดียว จีช่วยเฮาอธิบายว่า เราเข้าไปเจรจากับนักพรตเกาะเหี่ยวก่อนย่อมเป็นเรื่องเสี่ยงอันตราย แต่หากเราเข้าไปเพียงลำพัง นักพรตเกาะเหี่ยวจะรู้สึกถึงความจริงใจของเรา ลดความไม่เป็นมิตรลงสัก3 ส่วน หากพวกเราหือเข้าไปในคราเดียว เกรงว่าไม่ทันว่ากล่าวก็ลงไม้ลงมือกันแล้ว กิมโนหงที่ด้านข้างพองศีรษะกล่าวว่า พี่ใหญ่กล่าวถูกต้องมารดามันเถอะ จ้อตังรู้จักแต่กล่าววาจาก่อกวน จ้อตังถลึงตาใส่กล่าวว่า เล่ากิมตอนนี้สนทนาถึงเรื่องสำคัญ เด็กน้อยเจ้ากลับฉวยโอกาสแก้แค้นส่วนตัว ทั้งสองพูดจาโต้เถียงจีโชยเฮากลับคล้ายไม่ได้ยิน คนจมอยู่ในภวังค์ครุ่นคิด คิ้วเรียวขมวดมุ่นเล็กน้อย ริมฝีปากเม้มเป็นรูปโค้งอย่างสวยงาม ในความเย็นชาแฝงแววห้าวหาญเด็ดเดี่ยวชนิดหนึ่ง ม้าทั้งสามตัวชะลอความเร็วก่อนเกือกม้าทั้ง13ข้าง ข้อใส่พื้นดินเป็นจังหวะจากโคน เวลาผ่านไปภายใต้การควบขับเดินทางของพวกเขาอย่างเงียบงัน วันนี้ผ่านไปในลักษณะนี้ วันที่สองวันที่สาม วันที่สี่ก็ผ่านไปโดยไร้เรื่องราว ระหว่างทางพวกเขารับประทานอย่างลวกๆพักผ่อนโดยคร่าวๆไม่นับว่าสะดวกสบาย ยิ่งไม่มีการเสพสุขเพียงสนทนาถึงอันตรายเฉพาะหน้า ครุ่นคิดถึงการฝ่าด่านเบื้องหน้า อื่นๆล้วนไม่นึกถึงและไม่ต้องการนึกถึง ดังนั้นวันที่ห้าผ่านพ้นไป วันนี้เป็นยามสนธยาของวันที่หก ทั้งสามควบม้าเดินทางถึงภูเขาแป๊ะจั่วสัวที่ชานเมืองซาเต้าเกียแล้ว แป๊ะจั่วสัวมีสภาพสมชื่อ เป็นสันเขาสีขาวที่ทอดคดเคี้ยวสายหนึ่ง ภูเขาไม่สูงเท่าใด แต่ลาดชันยิ่ง ไม่เชื่อมต่อทิวเขาอันใด บนภูเขานอกจากมีต้นไม้หลายต้น ตามซอกผนังยังงอกเงยด้วยพืชสีขาวอมเทาคล้ายตะไคร่สดชนิดหนึ่ง ยามนี้แสงสว่างบนพื้นพระสุธาสลัวลง แม้แต่แสงสีสายันลำสุดท้ายก็เลือนหายไป ม่านพลบค่ำปกคลุมไปทั่วกลางท้องทุ่งบนสันเขา ยังมีในจิตใจผู้คน ล้วนเคลือบคลุมด้วยความเยียบเย็นหดหู่ชนิดหนึ่ง อีโชยเฮาแงนมองภูเขาแป๊ะจั่วซัว กล่าวเสียงแผ่วทุ้มคล้ายงูใหญ่สีขาวตัวหนึ่งจริงๆใช่หรือไม่จ้อตังสูดลมหายใจคำหนึ่งกล่าวว่า เรารู้สึกที่นี้แฝงความชั่วร้ายอยู่บ้าง พี่ใหญ่ในความเห็นท่านเล่า นั่นเพียงเป็นภาพทิวทัศน์สีเทามนของที่นี้ ครอบงำความคิดของเจ้า นอกจากนั้นเจตนาการมาของพวกเรา ก็มีส่วนสัมพันธ์ด้วย พวกเราล้วนทราบว่าที่มาอย่างที่นี้ไม่ใช่เข้าร่วมงานเลี้ยงหรือเยี่ยมเยียนญาติมิตร หากแต่ตเตรียมหลังโลหิตหลังของผู้อื่น หาไม่ก็หลังของพวกเรากิมโนฮงกล่าวเสริมขึ้น ย่อมหลังโลหิตของจมูกโคเท่านั้น จีช่วยเฮาพลิกตัวลงจากหลังม้ากล่าวว่า โนฮง จูงม้าไปยังหลังโขดหินด้านนั้น จดจำภูมิประเทศแถบนี้ให้ดีเมื่อขากลับพวกเราจะออกทางด้านนี้ เราหมายความว่าไม่ว่าพวกเรากลับไปทั้งสามคน หรือว่ากลับไปเพียงหนึ่งหรือสองคน จ้อตังกับกินโนหงไม่กล่าวมากความ พากันลงจากหลังม้า จดจำสภาพภูมิประเทศ ตลอดจนเส้นทางละแวกใกล้เคียงจนขึ้นใจ จากนั้นกินโนหง ต้อนม้าทั้งสามตัวไปยังหลังโขดหินทางขวามือที่ห่างไป29แห่งหนึ่ง จีโชยเฮาไม่ลังเลอีกต่อไปปรบมือกล่าวว่าขึ้นเขา คนทั้งสามพุ่งปาดขึ้นเขาดุจเกาทัณฑ์สามดอกพวกเขาแม้ใช้เส้นทางตรง แต่อาศัยก้อนหินพุ่มไม้ปกปิดร่องรอย เพียงชั่วขณะก็ขึ้นถึงบนภูเขาซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหินที่ยื่นเฉียงๆออกมาก้อนหนึ่งผลของการวิ่งตะบึง สีหน้าจีช่วยเฮาแปลเปลี่ยนเป็นซีดขาวอยู่บ้าง จ้อตังต้องกล่าวด้วยความห่วงใยว่า พี่ใหญ่สีหน้าของท่าน จีช่วยเฮาตัดบทว่า ไม่ต้องสนใจเราสอหาตำหนักถามใจก่อนแล้วค่อยว่ากล่าว จ้อตังถูกยันกลับมาขณะจะยืดคอมองหา กินโนฮงที่ด้านข้างก็ชี้มือไปยัง พื้นที่ลาดต่ำลงไปทางขวามือกล่าวว่า พี่ใหญ่นั่นอาจเป็นตำหนักถามใจแล้ว จีโฉยเฮามองตามปลายนิ้วของมัน พบว่าในแอ่งศิลาซึ่งลาดต่ำลงไปเล็กน้อย มีอารามนักพรตที่ชำรุดทรุดโทรมที่ปลูกโดดเดี่ยวหลังหนึ่ง มองปราดเดียวก็ทราบว่านั่นเป็นที่หมายปลายทางของพวกเขา ตำหนักถามใจนั่นเอง อารามนักพรตหลังนี้เก่าแก่และแคบเล็กยิ่ง อย่างมากยึดครองพื้นที่3 วา กระเบื้องหลังคากระเทาะชายคาอารามหักหลุด ประตูซี่โครงไม้ทั้งสองบาน สีกระเทาะหลุดร่วงเป็นสภาพที่ทรุดโทรมยิ่ง กิมโนหงที่ด้านข้างพึมพำเบาๆมารดามันเถอะอารามเล็กๆเช่นนี้ คู่ควรนับเป็นอารามหรือ เจ้าตังโต้แย้งว่าไม่นับว่าเล็กแล้ว ลองนึกดูการลำเลียงวัสดุก่อสร้างจากเชิงเขาขึ้นมา นับเป็นที่น่าเหน็ดเหนื่อยเพียงไหน แม้แต่ชนชั้นโคตึกเช่นเจ้า เกรงว่ากระทำได้ไม่ง่ายนัก หรือว่าตึกรามหอเก่งบนเขาโดดทนงของพวกเรา เกิดจากการเสกสรรเนรมิตขึ้น ท่านมิใช่ไม่ทราบ นั่นเป็นการอาศัยแรงงานมนุษย์ลำเลียงขึ้นเขาไปทีละส่วน ปลูกสร้างขึ้นทีละเล็กทีละน้อย จ้อตังคิดไม่ถึงกิมโนหงที่สัตย์ซื่อโง่งม รู้จักกล่าวย้อนเช่นนี้ต้องอึ้งไปบุกจีโชยเฮาพลันเหลียวหน้ามาสั่งการว่า เราจะเข้าตำหนักถามใจในบัดดล พวกเจ้าทั้งสองรอจนเราเข้าไปก็เคลื่อนไหวตาม จ้อตังอยู่หน้าตำหนักโหนหงซุ่มอยู่หลังตำหนัก รอได้ยินเสียงกูของเราก็โถมเข้าไปสมทบกับเราแต่หากเราไม่ส่งเสียงกู ห้ามไม่ให้เคลื่อนไหว ให้สงบจิตใจรอคอย ภายในครึ่งชั่วยามหากเราไม่ออกมาหรือไม่ส่งเสียงกู พวกเจ้าค่อยโถมเข้าไปช่วยเหลือเรา คนทั้งสองผงกศีรษะรับ จ้อตังกล่าวเสียงแหบพร่าว่า พี่ใหญ่ท่านถนอมตัว กิมโนหงกล่าวเสริมขึ้น พี่ใหญ่ท่านเห็นผิดท่าก็ชิงลงมือก่อน อย่าให้จมูกโคเฒ่าเอาเปรียบได้ จีโฉยเฮายิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า เรามีความคิดอ่านเอง พลางปรากฏออกจากหลังก้อนหิน ก้าวยาวๆไปยังอารามนักพรตที่อยู่ท่ามกลางต้นไม้ล้อมรอบ ที่ซึ่งจีโฉยเฮาซ่อนตัวอยู่ ห่างจากอารามนักพรตหลังนั้นประมาณ 15-16 วา สำหรับกับจีโฉยเฮา ระยะเช่นนี้ยาวไกลปานใดและสั้นเพียงไหน เขาหวังว่าสามารถบรรลุถึงเร็วกว่าเดิม และภาวนาให้ถึงช้ากว่านี้ เขาต้องการรู้ผลในบัดดล และภาวนาว่ามีเวลาใคร่ครวญอยู่บ้าง ไม่ทราบเพราะเหตุใด หน้าผากจีโชยเฮาปรากฏหยาดเหงื่อเย็นเยียบไหลซึมออกมา เขาทราบว่านี่มิใช่ขาดเขา เพียงแต่สภาพร่างกายของเขาอ่อนแอจริงๆยามนี้ท้องฟ้ามืดค่ำลง ม่านราตรีคลี่กลางรวดเร็วยิ่ง เพียงชั่วพริบตาก็คล้ายถุงกระสอบขนาดใหญ่ใบหนึ่ง คลุมพื้นพระสุธาไว้ภายใน อารามนักพรตหลังนั้นอยู่ที่เบื้องหน้าแล้ว สายลมโชยพัดใบไม้บังเกิดเป็นเสียงกรูเกลียว คล้ายวิญญาณปีศาจหลากหลายร้อยร่ำคร่ำครวญ กิ่งไม้ที่แกว่งไกว ดังราวกับภูตร้ายแยกเขี้ยวกลางเล็บ ประตูอารามที่สร้างด้วยไม้ซี่โครง ยามนี้หักหลุดร่วง ไม่มีซี่ใดเชื่อมต่อกัน ดูไม่ออกว่าตอนแรกทาสีอันใด ตอนนี้กลายเป็นสีเทามืด เทามืดอย่างไม่มีชีวิตชีวา กำแพงอารามก็หักพังจนไม่คล้ายเป็นกำแพงบ้างถล่มลงมาครึ่งหนึ่ง บ้างถล่มลงมาจนหมดสิ้น ดูไปคล้ายฟันสุนัขที่ไม่เรียบเสมอกัน ประตูซี่กรงไม้ก็ไม่ปิด ถูกลมพัดสายไหวดังเอียดอาด บางครั้งยังกระทบกระแทกกันบังเกิดเสียงดัง คล้ายกำลังหัวร่อ อาคันตุกะไม่รับเชิญผู้นี้ เมื่อมองจากเบื้องนอกเข้าไป สามารถมองเห็นแท่นบูชาทางด้านหน้าของอาราม และโคมเจียรังสีเลือเหลือง ซึ่งแขวนอยู่ใต้คือห้อง บนแท่นบูชาขึงไว้ด้วยหยักใยใยแมงมุม แม้แต่ผ้าม่านที่ปล่อยห้อยลงมา ก็เก่าขาดเป็นสีดำมะเมื่อมคล้ายแขวนเป็นเวลาหลายร้อยปี ทั้งในและนอกอารามไม่เพียงเงียบงันวังเวง กระทั่งบรรยากาศอันเคร่งขรึม ที่พึงมีของวัดวาอารามก็ไม่มี มีแต่ความรู้สึกอันเย็นเยือกทำให้ผู้คนรู้สึกไม่คล้ายเดินเข้าสู่อารามนักพรต หากแต่ก้าวเข้าสู่ตำหนักยมบาล ในอากาศยังระเหยด้วยกลิ่นประหลาดที่ยากบรรยายชนิดหนึ่ง คล้ายเป็นของใดที่เก็บไว้เป็นเวลานาน เกิดการขึ้นราและคล้ายกับเป็นกลิ่นของเนื้อสุกรตาย ฉุนเฉียวจนผู้คนแทบอาเจียนอาหารซึ่งรับประทานเข้าไปเมื่อคืนออกมาจนหมดสิ้น จีโชยเฮาใจเต้นระทึกขึ้น กลิ่นอายนี้กลับเป็นที่คุ้นเคยของเขา เพียงแต่ในเวลาและสถานที่เช่นนี้ เขาไม่แน่ว่าจะสูดได้ ใช่แล้วเป็นกลิ่นของซากศพเน่าเปื่อย ใช่แล้ว เป็นกลิ่นของซากศพเน่าเปื่อย จีโฉยเฮากลั้นลมหายใจไว้ กวาดตามองป้ายไม้เหนือประตูที่กรงไม้ ซึ่งตกห้อยลงมา บนป้ายไม้มีอักษรเลอะเลือนอยู่ว่าตำหนักถามใจ จีโชยเฮาสันศีรษะ เดินช้าๆเข้าไป เพ่งตามองโคมเจียรังซึ่งแขวนอยู่ใต้คือห้องโคมดวงนี้คล้ายจุดอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน มาดว่าเป็นสีเรื่อเหลืองดุจไฟปีศาจ แต่จะมากจะน้อยมีแสงสว่างอยู่บ้าง ทั้งยังเป็นข้อพิสูจน์ว่าที่นี้ยังมีผู้คนอาศัยอยู่ วิกาลมืดมิดอารามชำรุด แท่นบูชาทรุดโทรม แสงโคมระเรื่อตลอดจนกลิ่นซากศพเน่าเปื่อย ที่ระเหยอยู่ในอากาศ ให้ความรู้สึกที่อัดอั้นและกดคุกคามต่อจีช่วยเฮา เขาผ่านคลื่นลมมามากหลาย บุกบันฝ่าความตายนับครั้งไม่ถ้วน แต่สภาพและบรรยากาศเบื้องหน้า ยังให้ความรู้สึกที่ชิงชังรังเกียจแก่เขา ถึงกับบังเกิดความต้องการร่ำร้องตะโกนก้อง คิดใคร่หรือทำลายอารามนักพรตหลังนี้ ดังนั้นจีโชยเฮาควบคุมความรู้สึกตนเอง ส่งเสียงเยียบเย็นชา ที่แม้แต่ตนเองยังรู้สึกแปลกใจออกมาว่า นักพรตเกาะเยียว เราคาดว่าท่านล่วงรู้การมาของเราแล้ว หากท่านยินยอม เราคิดสนทนาเรื่องระหว่างพวกเรากับท่าน ได้ยินซุ้มเสียงประหลาดพิกลที่ทั้งเกียจค้าน ทั้งแห้งแล้งทั้งแหบพร่า และแฝงความเหนื่อยหน่ายอยู่บ้างเสียงหนึ่งดังในบัดดลว่า เราคนภูเขาเห็นเจ้าแต่แรกแล้ว เจ้าเป็นใคร มาหาเราทำอะไร จีช่วยเฮารีบกวาดตาไปยังต้นเสียง การมองครั้งนี้สร้างความแตกตื่นจนแทบร้องโพล่งออกมา ที่แท้คนกล่าววาจานั่งขัดสมาธิอยู่บนแท่นบูชาหลังผ้าม่าน ที่นั่นความจริงประดิษฐานรูปปั้นเทพเจ้าซัมเชง ยามนี้รูปปั้นไม่มีแล้ว กลับนั่งไว้ด้วยตัวประหลาดอ้วนเตี้ยราวพลฟักผู้หนึ่ง คนผู้นี้สวมชุดพรตสีเทาก็ไม่ใช่ สีดำก็ไม่เชิง บนชุดพรตแปดเปื้อนคราบน้ำมันและฝุ่นละออง ศีรษะสวมหมวกนักพรตตกห้อย สองตาทั้งเล็กทั้งเหลียว เขาใบหน้าบวมฉุ เหลือกตาขาวขึ้นตลอดเวลา ดูไปไม่ต่างกับคนตาบอด จมูกบานใหญ่ รูจมูกใหญ่เป็นพิเศษ คนจมูกสีดำยื่นยาวออกมา บวกกับปากแดงฉานกว้างใหญ่ ฟันสีเหลืองทั่วทั้งปาก สวรรค์สารรูปเช่นนี้ ในเลยคล้ายเป็นบรรพชิตที่ตัดสิ้นกิเลสตัณหา สมควรบอกว่าเป็นปีศาจร้ายตนหนึ่งจึงถูกต้อง จีโชยเฮาเดินเข้าใกล้แท่นบูชา ทางหนึ่งสำรวจมองนักพรตประหลาดชื่อเสียงอื้อฉาวผู้นี้ทางหนึ่งตอบว่า เราคือจีโชยเฮา นักพรตเกาะเยียวเหลือกตาขึ้นกล่าวว่า เจ้าไม่สอหาสถานที่ซ่อนตัวไว้ กลับตะกายมาหาเราถึงที่นี้ ใช่ตำหนิว่ามีชีวิตยืนยาวหรือไม่ เราจีโชยเฮาไม่มีความแค้นกับท่าน ท่านใหญ่ต้องคิดร้ายต่อเรา เพียงเพราะตับไม่กี่ชุดเท่านั้น นักพรตก่อเยียวสันสีสากล่าวว่า ผู้คนถือกำเนิดมา ไม่พ้นเกิดแก่เจ็บตาย ตายแล้วหมดสิ้นทุกสิ่งใหญ่ไม่ทิ้งอันใดไว้ให้กับคนเป็น ดังนั้นเราสัวยินจัดการส่งพวกมันสู่สัมปรายภพค่อยควักตับพวกมันออกมาเป็นค่าตอบแทนบอกตามความสัตย์เรารับปากนางเฒ่าตาขาวข้าเจ้า กลับเป็นการส่งเสริมเจ้าอยู่ไปไร้รสชาติมิสู้ตายเสียประเสริฐกว่าหรือ จีช่วยเฮารับฟังคำวิจารณ์อันเลวไหลเหล่านี้จนหัวร่อมีออกร้องไห้ไม่ได้กล่าวว่าเต้าเจี้ยง สถาบันสงฆ์และพรต ล้วนถือเมตตาธรรมยึดถือการช่วยเหลือสัมสัตว์เป็นภาระแปลความดุร้ายเป็นอ่อนโยน การกระทำของเต้าเจี้ยงใหญ่ไม่ใช่ขัดกับหลักทางพรตหรืออย่าว่าแต่บรรพชิตไม่แปดเปื้อนโลกีวิสัยเต้าเจี้ยงคบหากับนางมารร้ายไม่กลัวเป็นที่มัวหมองหรอกหรือ เด็กน้อยคารมแหลมคมนักพระสถิตอยู่ที่ใจทุกสิ่งของภายนอกไม่เป็นผลสะท้อนต่อศรัทธาประจำใจวิธีการแผ่เมตตา ขึ้นอยู่กับการใช้ จีโชยเฮายังคงกล่าวว่าเต้าเจี้ยงอย่าได้บิดเบือนสรณะทางพรตสถาบันพรตถือหลักมุทิตา ไม่เพียงเป็นวาจาลมปากทั้งยังต้องกระทำสอดคล้องเต้าเจี้ยงฆ่าคนราวผักปลาทั้งไม่ถือหลักมุทิตายังรับประทานตับมนุษย์ยิ่งเป็นบาปหนาสาหัสยามนี้เต้าเจี้ยงกลับรับปากคำร้องขอของนางมารร้าย เข้าสู่วังวนการแข่งแย่งของปุถุชน ในเลยมีจิตสำนึกแจ่มใสได้ จบบทที่ 24